สวัสดีครับลูกค้าวันนี้รายการพิเศษนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเนี่ยเป็นวันเกิดของเฮียต้อยนะเอาแค่ร้อยคนพอฮะเพราะเพราะว่าช่วงก่อนๆเนี่ยก็ลูกค้าก็บ่นว่าทำไมโทรมาแล้วแป๊บเดียวของหมดของหมดของหมดเพราะว่าอะไรไอ้ถ้าถ้าเฮียต้อยจัดแต่มันแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วเฮียต้อยจัดเยอะไม่ได้ฮะเพราะว่าที่จัดเนี่ยก็คือมันไม่มีกำไรหรอกแต่นี่เป็นโปรโมชั่นเอ่อโปรโมชั่นวันเกิดของเฮียต้อยแล้วกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะอย่างลูกค้าต้องการตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นเป็นแอมบ้านนะเป็นแอมหลายๆลูกบิดใช้ไมค์ได้สองตัวนะใช้ไมค์ได้สองตัวนะลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้ตัวนี้สามร้อยวัตต์นะสามร้อยวัตต์ก็ใช้ตู้สิบห้านิ้วของปั๊มเนี่ยตู้บ้านนะได้สองใบสองใบนะก็สามร้อยวัตต์ก็จะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีด้วยนะเฮียต้อยขาดทุนอันนี้ก็คือเป็นรหัสลับนะลูกค้าบอกแอดมินเลยเกิดหนึ่งเกิดหนึ่งหมายถึงว่าวันเกิดนะ หมายเลขที่หนึ่งนะวงกลมได้หมายเลขที่หนึ่งจากราคาเนี่ยสองหกเก้าศูนย์ก็เฮียต้อยก็จะขายให้ลูกค้าแค่พันแปดร้อยเองนะถ้าลูกค้าต้องการรุ่นนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องไปจำอะไรมากเลยลูกค้าก็เอาเป็นรหัสเกิดหนึ่งเลยนะเกิดก็คือวันเกิดวันหนึ่งเลยนะจากราคานี้สองหกเก้าศูนย์ก็เหลือราคาพันแปดร้อยรับประกันให้ลูกค้าด้วยนะหนึ่งปีเฮียต้อยบริษัทก็จะส่งให้ฟรีเลยนะเก็บเงินปลายทางด้วยด้วยนะส่งฟรีฟรีค่าขนส่งเลยนะแค่ร้อยคนนะเอาแค่ร้อยคนพอลูกค้าเพราะเดี๋ยวเฮียต้อยขาดทุนเยอะนะรายการพิเศษเฮียต้อยวันเกิด ก็สองตัวนี่เหมือนกันเลยนะจะเป็นรหัสเกิดสองวันเกิดสองนะลูกค้าบอกแอดมินได้เลยต้องการรายการที่สองราคาก็เฮียต้อยปกติเฮียต้อยขายอยู่สองพันหกร้อยเก้าสิบ สามร้อยวัตต์เหมือนกันถ้าลูกค้าสามร้อยวัตต์เหมือนกันลูกค้าเลือกได้เลยนะสองรายการนี้พันแปดร้อยบาทนะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีด้วยก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะลูกค้าเชื่อมต่อกดไปที่หมดเนี่ยเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้เล่นการ์ดนะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีสามร้อยวัตต์เล่นไม้ได้สี่ตัวเลยเซ็นไปได้สี่ตัวเป็นรุ่นนากาชินะรุ่นนากาชิเลยนะลูกค้ารุ่นนากาชิเล่น อี คิว ได้นะ อี คิว เล่นไม้ได้สี่ตัวนะสามร้อยวัตต์ใช้ตู้สิบห้านิ้วตู้บ้านนะโครงปั๊มได้สองใบนะสองตัวนี้เหมือนกันเลยนะแต่ต่างกันแค่ยี่ห้อ ดี เค Music ก็จะเป็น แต่ก่อนแต่ก่อนก็ของนากาชินี่แหละแต่เจ๊ต้อยเป็นนามสกุลดวงแก้วไงสมัยก่อนนะเป็น ดี เค Music แต่ก็สองตัวนี้เหมือนกันแล้วตอนนี้ก็มันจำไปเป็นโลโก้ใหม่แล้วนะต่างกันที่ยี่ห้อลูกค้าเลือกได้เลยฮะทุกอย่างเหมือนกันหมดรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีต่อมาก็ถ้าลูกตัวนี้ก็พิเศษหน่อยนะตัวนี้จะเป็นพิเศษเป็นห้าร้อยวัตต์แล้วตัวนี้จะเป็นเกิดสามแล้วนะปกติเฮียต้อยขายอยู่นะรุ่นนี้นะ สามพันสามร้อยเก้าสิบ นะห้าร้อยวัตต์นะห้าร้อยวัตต์ตัวนี้แน่นๆตอนนี้ก็ขายลูกค้า สองพันแปดร้อย นะ สองพันแปดร้อย ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีด้วยนะก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ดได้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้ห้าร้อยวัตต์ตัวนี้ก็กำลังจะขับจะสูงเล่นไม้ได้สี่ตัวเลย เล่นไม้ได้สี่ตัวเลยนะเล่นไม้ได้สี่ตัวเอาแค่ร้อย ร้อยคนแรกนะคือตัวนี้ก็จะจะแรงขึ้นมาห้าร้อยวัตต์นะลูกค้าถ้าลูกค้ามีตู้บ้านนะเป็นตู้โครงปั๊มนะวัตต์ไม่สูงมากนะ เพราะว่าตัวนี้มันห้าร้อยวัตต์ ห้าร้อย วัตต์ก็จะมี อี คิว นะ อี คิว อี คิว เป็นตู้บ้านเป็นตู้วัตต์ไม่สูงนะลูกค้ามีตู้บ้านสิบห้านิ้วนะสิบห้านิ้วนะโครงปั๊มขับได้สี่ใบเลยเฉพาะไอ้เฉพาะรุ่นนี้นะลูกค้าต้องการลูกค้าบอกบอกแอดมินเลยว่าเอ่อรายการนี้รายการที่สามเกิดสามนะจากราคานี้นะก็เหลือเป็น สองพันแปด สองพันแปด ก็ฟรีค่าขนส่งรับประกันให้ลูกค้าด้วยนะหนึ่งปีฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางได้นะวันเกิดหนึ่งวันเกิดสอง วันเกิดสามนะตัวนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยทุกอย่างเป็นรุ่นใหม่หมดเลยนะเป็นรุ่นใหม่นะไม่ใช่รุ่นเก่านะรุ่นใหม่ลูกค้าอันนี้มาทำรายการพิเศษร้อยร้อยคนแรกนะก็อันนี้เป็นคลิปพิเศษนะถ้าไม่ได้ดูก็ก็คือจะเป็นราคาปกติราคาปกตินะ สามพันสามร้อยเก้าสิบ เฉพาะคนดูดูคลิปนี้เท่านั้นนะจะเป็นโซลาร์เซลล์เป็นยี่ห้อของบริษัทนากาชิเองเลยนะจะเป็นห้าร้อยวัตต์นะห้าร้อยวัตต์นี่ห้าร้อยวัตต์เต็มนะไม่ใช่ไม่เต็มห้าร้อยวัตต์เต็มเป็น โซลาร์เซลล์แผงแผงที่ลูกค้าเห็นนี่เลยนะลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อย นะ อันละ หนึ่งพันแปดร้อย ปกตินะแต่วันนี้รายการพิเศษ ลูกค้าซื้อหนึ่งเฮียต้อยจะแถมให้อีกหนึ่งก็ได้เท่ากับราคานี้ลูกค้าได้สองตัวเลยนะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะวันนี้เป็นวันรายการพิเศษจริงๆเลยร้อยร้อยคนนะบอกแอดมินได้เลยนะเกิดสี่ เนี่ยอันนี้ประหยัดไฟช่วงนี้ต้องประหยัดไฟหน่อยบ้านเฮียต้อยโรงงานเฮียต้อยใช้ใช้แบบนี้เท่านั้นทั้งนั้นเลยฮะดอกสิบห้านิ้วนะดอกตัวนี้ก็จะเป็นห้าร้อยวัตต์เป็นแบรนด์นากาชิสิบห้านิ้วห้าร้อยวัตต์นะเป็นรุ่นเอ่อหนึ่งห้าสามหก ห้าร้อยวัตต์นะห้าร้อยวัตต์แม่เหล็กหนึ่งร้อยหกสิบมิลโครงปั๊มปกติดอกตัวเนี้ยรุ่นนี้นะเฮียต้อยไปไปใส่เป็นตู้ sub bass ที่ลูกค้าติดกันน่ะที่ที่ลูกค้าชอบเอ่อเฮียต้อยไปใส่ sub bass สิบห้าทุกรุ่นเลยที่ลูกค้าชอบชอบเบสหนักๆก็คือดอกตัวนี้ดอกดอกรุ่นนี้นะฮะแต่วันนี้ปกติเฮียต้อยขายดอกละ สองพัน แต่วันนี้พิเศษฮะวันนี้พิเศษร้อยท่านแรกเกิดห้านะลูกค้าบอกเลยเกิดห้า หนึ่ง หนึ่งพันเก้าสิบบาทก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางแต่ดอกนี่จะไม่รับประกันให้ลูกค้านะเฉพาะอย่างเดียวทุกอย่างรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีหมดเฉพาะเรื่องดอกอย่างเดียวนะบอกลูกค้าก่อนนะแปดนิ้วเบิ้ลก็จะมีไมค์ ของนากาชินะมีไมค์แถมให้ลูกค้าด้วยนะร้องเพลงคาราโอเกะเป็นแปดนิ้วเบิ้ลมีไฟ ก็เป็นข้างหลังเป็นอย่างนี้นะเป็นล้อลาก ตัวนี้จะเป็นที่เก็บไมค์ลูกค้า ตัวนี้จะเป็นที่เก็บไมค์นะลูกค้านะอันนี้รหัสมอกของบริษัทนากาชิอยู่นี่นะของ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 เฮียต้อยเนี่ยของบริษัทนากาชิต้องมีมอกทุกรุ่น เนี่ยในรหัสนากาชิก็ต้องติดเข้าไปนะต้องต้องต้องติดสติ๊กเกอร์เข้าไปตัวนี้ที่เก็บไมค์อันนี้เป็นล้อลากแปดนิ้วแปดนิ้วเบิ้ลแปดนิ้วสองดอกพลาสติกก็เป็นพลาสติกเกรดเอนะลูกค้าก็จะมีรีโมทให้นะมีรีโมทให้เลยตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ได้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ดได้นะตัวนี้ก็คือ volume ตัวนี้ก็เป็นที่ปรับเสียง Echo Bass ไมค์นะสี่สี่ตัวเลยลูกค้าเป็นมีไฟด้วยนะถ้าลูกค้าเปิดมาจะมีไฟ มีไฟสวยๆไฟแวบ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 อันนี้รายการพิเศษนะเนี่ยกล่องกล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะของนากาชิรายการนี้ก็คือลูกค้าถ้าเกิดชอบแปดนิ้วเบิ้ลปกติเฮียต้อยขายขายอยู่พันแปดนะแต่วันนี้พิเศษนะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยลูกค้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งช่วงนี้ก็ไปปิกนิกอะไรพวกเนี้ยอันนี้ดีเลยฮะเป็นล้อลากเล็กๆแปดนิ้วนะเกิดลูกค้าจำรหัสนี้เลยนะ เกิดหกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาพันแปดนะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะราคาพันแปดนะเกิดหกนะเกิดหกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะวันนี้รายการพิเศษหาไม่ได้แล้วนะเฮียต้อยจะเอาแค่เอาแค่ร้อยคนพอนะลูกค้าเฉพาะคนดูรายการที่วันเฮียต้อยถ่ายนี้วันนี้ก็คือรายการพิเศษวันวันเกิดเฮียต้อยยี่สิบเอ็ดกันยานะยี่สิบเอ็ดกันยา รหัสตัวสองตัวนี้สิบห้านิ้วเหมือนกันนะสิบห้านิ้วเหมือนกันจะเป็นล้อล่างเหมือนกัน ล้อล่างนะรุ่นนี้เป็นล้อล่างลูกค้าเป็นพลาสติกเกรดเอนะลูกค้าล้มไม่เป็นไรนะตกไม่เป็นไรไม่แตกนะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีทุกรุ่นเลยนะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีตัวนี้ก็จะเป็นล้อล่างข้างหลังเป็นตัวนี้เห็นไหมลูกค้าสติ๊กเกอร์มก มกของเฮียต้อยต้องมีนะของบริษัทนากาชิต้องมีมกฮะทุกรุ่นเป็นพลาสติกเกรด เอ นะก็ล้อลูกค้า ล้อลากสิบห้านิ้วพลาสติกเกรดล้มตกก็ล้มไม่แตกอะไรแตกไม่แตกนะพลาสติกเกรด เอ เลยสิบห้านิ้วมีไฟนะตัวนี้ก็จะเป็น รุ่นนี้ยังมี อี คิว มี อี คิว นะเล่นไมค์ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้นะก็ เป็นสิบห้านิ้วมีไฟด้วยนะล้อลากรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีด้วยนะมีไมค์แถมให้สองตัว ไมค์แถมสองตัวก็จะมีในถุงนี้ก็จะมีรีโมทมี มีปลั๊กเสียบเอาไว้ชาร์จแบตนะทุกอย่างครบเลยอยู่ในถุงนะปกติจะต้อยขายนะขายอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย สามพันสามร้อยเก้าสิบแต่วันนี้พิเศษฮะสองพันแปดฮะตัวละสองพันแปดฟรีค่าขนส่ง เก็บเงินปลายทางรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีด้วยนะกับราคาเกิดลูกค้าบอกเลยเกิดเจ็ดเกิดเจ็ดนะเกิดเจ็ด แล้วก็ต่อมาเป็นสิบห้านิ้วเหมือนกันสิบห้านิ้วเหมือนกันล้อล่างเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะก็ทุกอย่างกันตอนนี้จะแตกแตกต่างกับตัวเกิดเจ็ดตัวนี้เป็นเกิดแปดละ ทุกอย่างก็ต้องมีมอกรับประกันลูกค้าให้หนึ่งปีเชื่อมต่อบลูทูธนะเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธเล่นการ์ด ยู เอส บี ได้อันนี้ก็คือ ก็สวิตช์ปิดเปิดเล่นเสียบไมค์นะข้างหลังเนี่ยจะเป็น volume ปรับเสียงนะนะปรับเสียงอันนี้เบสนี่กลางนะลูกค้าสองอันสุดท้ายนี่นะตัวล่างนี่นะจะเป็นจะเป็น Echo จะเป็นไมค์นะจะเป็น volume ของไมค์นะลูกของไมค์นะพลาสติกเกรด เอ นะลูกค้าลูกค้านะ นะสิบห้านิ้วนะของแบรนด์นากาชิลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็ถ้าเกิดลูกค้ามีเสาตั้งลูกค้าก็ไปเสียบเสาตั้งได้นะนะของแบรนด์นากาชิสิบห้านิ้ว ไมค์แถมนะลองสองตัวเลยก็จะมีรีโมทให้มีปลั๊กปลั๊กเสียบไฟบ้านนะเอาไว้ชาร์จเอาไว้ชาร์จตัวนี้เป็นชาร์จ ชาร์จเต็มแล้วก็อยู่ได้ทั้งวันเลยนะลูกค้ารับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีนะเก็บเงินปลายทางนะของรุ่นนี้เก็บเงินปลายทางถ้าลูกค้าชอบรุ่นนี้นะก็จะเป็นเกิดแปดเฮียต้อยนะถ้าลูกค้าชอบรุ่นนี้นะเป็นเกิดแปดนะเกิดแปดนะเกิดแปดปกติเฮียต้อยขายราคานี้ สามพันสามร้อยเก้าสิบ แต่ว่าอันนี้รายการวันนี้รายการพิเศษจัดรายการพิเศษวันเกิดเฮียต้อยนะยี่สิบเอ็ดกันยาวันเกิดเฮียต้อยก็ สองพันแปดร้อยฮะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีนะ ทั้งสองตัวนี้นะเอาสองตัวเลยนะถ้าลูกค้าชอบรุ่นที่มี อี คิว รุ่นที่มี อี คิว มีไฟเนี่ยนะ สองรุ่นนี้ก็มีไฟหมดแล้วนะรุ่นที่มี อี คิว อี คิว ก็เฮียต้อยชี้อย่างนี้นะ ก็ลูกค้าก็บอกไปเกิดเจ็ดตัวนี้เป็นเกิดเจ็ดนะตัวนี้เป็นเกิดเจ็ดนะอย่างงงนะถ้าลูกค้าชอบรุ่นนี้รุ่นธรรมดารุ่นธรรมดานี้นะก็มีไฟเหมือนกันลูกค้าก็บอกแอดมินเลยล้อลากเกิดแปดนะเกิดแปดลูกค้าอันเจ็ดอันนี้เป็นเกิดแปด ราคาสองตัวนี้ก็เท่ากันถ้าลูกค้าสองตัวนี้เท่ากันเลยนะเกิดเจ็ดเกิดแปดเนี่ยราคาราคาเท่ากันเลยฮะสองพันแปดก็ฟรีค่าขนส่งก็รับประกันหนึ่งปีฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางส่งฟรีเลยนะลูกค้าร้อยคนแรกพอเพราะเดี๋ยวเฮียต้อยขาดทุนมากเฮียต้อยวันนี้จัดรายการพิเศษให้ลูกค้าวันเกิดเฮียต้อยไงยี่สิบเอ็ดกันยาเนี่ยก็เฮียต้อยก็จะเอาของมาลดราคาให้อันนี้เฮียต้อยขายขาดทุนหมดเลยนะเฉพาะร้อยท่านแรกนะเอาแค่นี้พอนะเฉพาะคนดูรายการรายการที่เฮียต้อยถ่ายวันเนี้ย